ดูใจของตัวเองนั่น จะไปคอมเมนต์ด่าคนนั้นคนนี้ดูใจของตัวเองนั่นน่ะ ไปว่าเพื่อนไปด่าเพื่อนด้วยเหตุอันใด เพื่อนมาด่าเราหรือเปล่าเพื่อนว่าเราหรือเปล่าเพื่อนหาเรื่องเราหรือเปล่า พิจารณาดูที่ หลวงปู่ไม่ได้หาเรื่องใคร หลวงปู่ขอเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า พอหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่เป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าก็บอกว่าหลวงปู่อวดอุตริเหรือพิจารณานะ หลวงปู่ต้องการเห็นหลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวอยู่แบบนี้ หลวงปู่ไม่ต้องการเห็นหลักธรรมหลักวินัยจางหายเหมือนควันบุหรี่ หลวงปู่ต้องการเห็นพระแท้ ต้องการเห็นอุบาสกอุบาสิกาแท้เพื่อมาปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ไม่ต้องการเห็นพวกเรามาทำลายหลักพระวินัยแบบนี้ ถ้าลูกจะไปด่าไปคอมเมนต์ไปด่าไปคอมเมนต์พวกอวดอุตริไม่ดีกว่าเหรอลูก เรื่องที่พูดฟังเมื่อกี้ พวกที่อวดตนว่าเลิศกว่าพระพุทธเจ้า จับจ่ายใช้สอยเงินทองเฉยๆมันบาปหนักเฉลอกินข้าวเฉยๆบาปหนักเฉลอขุดดินดาหญ้าเฉยๆบาปหนักเฉลอเทแหล่เทเสียงมันบาปหนักเฉลอ ใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เฉยๆบาปหนักเฉลอประมาทพระพุทธเจ้าไหมฮะ แต่ทำไมต้องโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เอาพระพุทธศาสนาหาอยู่หากินอยู่ คำพูดของตัวเองการกระทำของตัวเองเหมือนกับเหยียบย่ำผู้เป็นบิดา พวกนี้ต่างหากไม่ใช่หรือลูกหลานที่อวดอุตริมนุษยธรรม ฟังให้ชัดเตือนลูกนะ หลวงปู่เป็นมนุษย์แท้นะ มันสมองหลวงปู่เป็นมันสมองของมนุษย์ ต้องเข้าใจด้วยหลวงปู่เป็นคนดีตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นไม่เคยด่าพ่อด่าแม่แม้แต่ครั้งเดียวนี่มันสมองมนุษย์ ไม่เคยสับสอกให้พี่ให้น้องหรือให้คนนั้นทะเลาะเบาะแวงกันนี่มันสมองของมนุษย์ ร่างมนุษย์ ใจเป็นมนุษย์มันสมองเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ร่างมนุษย์ใจเป็นหมามันสมองเป็นหมาเข้าใจยัง หลวงปู่ไม่เคยด่าพ่อด่าแม่แม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยด่าพี่ด่าน้องแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยสับสอกให้พี่น้องวงศาคณาญาติผิดกันแม้แต่ครั้งเดียว ถึงวันพระวันอะไรก็กราบพ่อกราบแม่พาพี่พาน้องกราบพ่อกราบแม่เพื่อขอขมาลาโทษเพราะหลวงปู่มันสมองเป็นมนุษย์ ใจก็เป็นมนุษย์ หลวงปู่จะถามลูกนี่ ผู้ที่คอมเมนต์มานี่เคยกราบพ่อแม่ไหม หลวงปู่จะถามคืน เคยกราบพ่อกราบแม่ไหม ขอขมาพ่อกับแม่ไหม สิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่พ่อชอบแม่ชอบสิ่งของอร่อยอร่อยเคยทำให้พ่อกับแม่ไหม เห็นหลวงปู่ทำบาปทำปาณาติบาต ปลาตัวไหนตัวใหญ่ สิ่งของสิ่งไหนที่ พ่อแม่ชอบหลวงปู่จะเก็บไว้รักษาไว้ พ่อแม่ชอบปลาตัวใหญ่ ก็หาปลาตัวใหญ่มาให้พ่อแม่ เรายอมตกนรกขอให้พ่อแม่อยู่สบาย มันสมองหลวงปู่เป็นมันสมองมนุษย์นะ พ่อแม่หลวงปู่เป็นมนุษย์ พ่อแม่หลวงปู่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะลูกนะ วงศาคณาญาติหลวงปู่ก็เป็นมนุษย์ วงศาคณาญาติหลวงปู่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน ขอให้ลูกหลานที่คอมเมนต์มาเข้าใจด้วย อย่างนั้นมันสมองหลวงปู่จึงเป็นมนุษย์ ใจหลวงปู่จึงเป็นมนุษย์ร่างกายหลวงปู่ก็เป็นมนุษย์ ลูกวกดูกลับดูตัวเองนั่น ร่างเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นอะไรล่ะ ใจมันเป็นหมาไหมมันสมองเป็นหมาไหม ประทุษร้ายคนนั้นคนนี้ไหม หลวงปู่ไม่ได้ประทุษร้ายใคร แต่หลวงปู่ต้องการที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องศาสนาปกป้องสถาบัน หลวงปู่เป็นพระเป็นสมณะหน้าที่ก็คือนี่เราบวชมาแล้วต้องปกป้องพระพุทธศาสนา หลักธรรมหลักวินัยต้องโดดเด่น นี่คือบิดานี่คือมารดา เพราะบิดา เป็นใจอรหันต์จิตอรหันต์มันสมองเป็นพระอรหันต์ ก่อนที่จะจิตเป็นพระอรหันต์ได้ ก่อนที่จะใจเป็นพระอรหันต์ได้ก็ต้องใจเป็นมนุษย์ซะก่อน ที่จะมีสติกำลังปัญญาได้ก็ต้อง มันสมองเป็นมนุษย์ซะก่อน จึงจะสามารถรู้บุญรู้บาป เชื่อ นรกว่ามีสวรรค์มีบุญมีบาปมีพรหมโลกมีเมืองพระนิพพานมี ต้องเป็นมันสมองมนุษย์ ใจเป็นมนุษย์ด้วย จึงจะสามารถวิธีกำลังปัญญาเดินตามรอยพระบาท พระศาสดาสมณโคดมพุทธเจ้าหรือพระเจ้าทุกๆพระองค์ได้ ลูกหลานเข้าใจหรือยัง จะไปสับสอกคนนั้นคนนี้หาเรื่องคนนั้นคนนี้วกมาดูใจตัวเองนั่น ที่หลวงปู่ พูดทุกวันปรารภธรรมทุกวันหลวงปู่ไม่เคยด่าใครฟังให้มันชัดด้วย หลวงปู่ไม่เคยด่าใคร แต่ตำหนิพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกอวดอุตริมนุษยธรรมทั้งที่โกนหัวนุ่งผ้าเหลืองว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ ทั้งที่หลักธรรมหลักวินัยคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือจะเอายังไงล่ะลูก มันเป็นหน้าที่ของลูกที่ดี ที่จะตำหนิติเตียน ผู้ที่ฆ่าพ่อของตัวเองไม่ใช่เหรอ ถ้าหลวงปู่ไม่ตำหนิติเตียนผู้ที่ฆ่าพ่อของตัวเองหลวงปู่เป็นคนดี หรือว่าหลวงปู่เป็นคนเลว ศึกษาดูที่ลูก การทำสังคายนาแต่ละครั้งรักษาผู้เป็นบิดาผู้เป็นมารดาคือธรรมคือวินัยคือพระเจ้ามีแต่พระอรหันต์ แม้หลวงปู่ไม่ใช่พระอรหันต์ หลวงปู่ก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีเพราะหลวงปู่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง มันสมองหลวงปู่เป็นมนุษย์ ใจหลวงปู่เป็นมนุษย์ร่างหลวงปู่เป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าร่างมนุษย์ใจเป็นหมาสมองเป็นหมาเหมือนกับลูกหลานที่คอมเมนต์มา เข้าใจหรือยัง พูดภาษาอื่นมันไม่เข้าใจหรอก ธรรมะมันต้องออกตรงนะลูก นี่เทศสอนไอ้กุย นี่เทศสอนผู้ที่เป็นกลางๆนี่เทศสอนผู้ดี ดอกบัวสีเหล่านะลูกนะ ลูกเป็นดอกบัวเหล่าไหนแหละ คงจะเป็นดอกบัวเหล่าที่ห้า จึงมีวาจาที่ เป็นอกุศลแบบนี้ ให้ลูกหลานเข้าใจด้วยคิดไหมเถอะลูก มันยังไม่สายนี่พอร่างเป็นมนุษย์อยู่ทำใจให้เป็นมนุษย์ก็ได้ทำสมองมันสมองให้เป็นมนุษย์ก็ได้ ไม่ต้องทำให้มันสมองเป็นหมาไม่ต้องทำให้ใจเป็นหมาอย่างนี้เข้าใจหรือยัง นี่เราพูดตามความเป็นจริง อยากจะเกิดก็เกิดที่ลูกแต่หลวงปู่ไม่เกิดอีก ไม่มีคำว่ากลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาลพระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป ถ้าเกิดมาถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้าล่ะ จะเป็นพระอรหันต์ได้เหรอ นั่น ก็เหมือนนี่ แม้หลักคำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่ปั๊บก็เถียงกันแล้วนิพพานเป็นอย่างนี้นิพพานเป็นอย่างนี้ พระอรหันต์เป็นอย่างนี้คนนี้ก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้ เห็นไหมล่ะเถียงกันแล้ว ผมเป็นแบบนี้อ้าวเถียงกันแล้ว นี่ก็เถียงกันมีวันที่จบสิ้นสู้ดีไม่เป็นดีกว่า ไม่เป็นโน่นไม่เป็นนี่ไม่เป็นนั่น ไม่เกิดดีกว่า เกิดมาก็ทุกข์เท่าเก่า หรือจะยังไง แล้วแต่นะเรื่องของใครเรื่องของมันหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่าย จิตใจที่เป็นมนุษย์ ยิ่งพบพุทธศาสนา หลวงปู่ยิ่งมอบให้กับหลักธรรมหลักวินัย ไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลกอีก หลวงปู่จริงไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาล ถ้าว่าคำนี้ หลวงปู่อวดอุตริมนุษยธรรมลูกคิดให้ดีนะคิดดูให้ดีนะลูกนะ ถ้าลูกจะเกิดก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เกิดมาเป็นมนุษย์ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่ามันยาก ทำไมว่าหลวงปู่จึงไม่คิดที่จะเกิดอีก เต่าตาบอด100 ปี ขึ้นจากมหาสมุทรเพื่อต้องการเอาหัวสอดเข้าในรูไม้ไผ่ ไม้ไผ่นั้นก็อยู่ที่บนน้ำเหนือน้ำมันก็ไม่รูเล็กๆเต่าก็เต่าตาบอด100 ปีออกมาเพ่นพ่านเพื่อต้องการที่จะหัวสอดเข้าในรูไม้ไผ่ นี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเต่าก็เต่าตาบอด ไม้ไผ่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรรูก็เล็กๆแล้วเต่าจะรู้ได้ยังไงว่ารูอยู่ที่ไหนและไม้ไผ่อยู่ที่ไหน พอศึกษาดูหลวงปู่ท้อ เกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนี้ ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอีกมันก็จะเหมือนเต่าตาบอดนั่นน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถสอดหัวเข้าในรูไม้ไผ่ได้ล่ะ เราจะได้เกิดเป็นมนุษย์เหรอ เกิดเป็นหมาขี้เรือน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นพวกลิงพวกข้าง หรือพวกอะไร อันนั้นมันเกิดง่ายอ่ะ หลวงปู่เบื่อหน่ายท้อใจจริงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีก ลูกหลานที่คอมเมนต์มาเข้าใจอย่าง นี่แหละเจตนาที่หลวงปู่ไม่อยากเกิด ถ้าเกิดมาไม่เป็นมนุษย์ล่ะเกิดมาทำไมล่ะลูกอ่ะ เปรียบเสมือนเต่าตาบอด100 ปี ค่อย ลอยขึ้นมาจากพื้นมาเหนือน้ำไปเอาหัวสอดเข้ารูไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็อยู่เหนือน้ำลมพัดไปทางด้านไหนล่ะไม่รู้มันอยู่ที่ไหนล่ะแล้วก็รูเล็กๆด้วยเต่าก็เต่าตาบอด นี่การเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนี้ พระพุทธเจ้าตรัสหลวงปู่เชื่อผู้เป็นบิดานี่ หลวงปู่จริงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีก โอ้ยเกิดยากเกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้เราเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มพูนแล้วจะมาเกิดทำไม เกิดเป็นมนุษย์แล้วนี่ ถ้าเกิดอีก คิดว่าจะเป็นมนุษย์ได้เลยเหมือนเต่าตาบอด100 ปีออกมาเพ่นพ่านก็ต้องการเอาหัวสอดเขาจึงรู้ไม่ไผ่ มีลูกที่คอมเมนต์มาอยากเกิด ก็แล้วแต่ใจหลวงปู่มาเข้าไม่ว่าอะไร ส่วนมากมันจะเกิดเป็นหมาในที่ ไม่ใช่มนุษย์ที่ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมพระเจ้าบัญญัติ หลวงปู่ก็จะถามลูกที่คอมเมนต์มานี่ ลูกเป็นมนุษย์แท้หรือไม่ ถ้าเป็นมนุษย์แท้ดูแลตัวเองให้ดี พิจารณาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าลูกเป็นมนุษย์แท้ลูกจะไม่อยากกลับมาเกิดอีก เกิดมาก็มาแก่ก็มาเก็บก็มาตายมาพัดพราก เกิดมาก็ไม่มีอะไรมาตายไปก็ไม่มีอะไรไป ดีขนาดไหนก็ตามชั่วขนาดไหนก็ตามตายเหมือนกัน สู้ดีไม่เกิดดีกว่า ไหนล่ะ หลวงปู่บาปหนักแบบไหนล่ะไหนล่ะหลวงปู่อวดคุณวิเศษแบบไหนล่ะ หัดใช้มันสมองเป็นมนุษย์บ้างสิลูก หัดใช้ใจเป็นมนุษย์บ้างสิลูกทั้งที่ร่างเป็นมนุษย์เขียนหนังสือก็ได้ ไม่ได้กินขี้เหมือนสุนัขนี่ลูก กินข้าว แล้วก็กราบพระ สวดมนต์ไหว้พระ ลูกนี้ใจตายใจหรือยังว่าลูกกราบพระแท้ ตราบใดที่พระกลุ่มนั้นยังอวดคุณวิเศษอวดอุตริมนุษยธรรมการเป็นพระเป็นสมณะก็จบสิ้น ว่าตัวเองเลิศกว่าธรรมกว่าวินัยประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้ากว่าศาสดา แล้วบวชทำไม ถ้าหลวงปู่ตายหลวงปู่ก็ขอตายกับคุณงามความดีที่หลวงปู่สร้าง เดี๋ยวนี้หลวงปู่เป็นพระเป็นสมณะนะ พ่อว่ายังไงก็เอาตามนั้น ถ้าไม่พอใจจะมาฆ่าหลวงปู่ ก็แล้วแต่เพราะหลวงปู่ไม่เกิดอีก ไม่ฆ่าหลวงปู่ก็ตายตามกาลเวลามันเท่าเก่า มาฆ่าก็ยิ่งดีที่มันจะได้ตายไว มันจะไม่ได้พูดอีกจะได้จบตรงนั้น จากไม่ได้กลับมาเกิดอีกวุ่นวายยุ่งเหยิงนั่น เข้าใจหรือยัง หัดใช้สติกำลังปัญญาเป็นมนุษย์บ้างสิลูก ใครบาปหนัก ตัวของลูกนั่นเลบาปหนัก โง่แล้วก็ฉลาด ให้ฝึกมันสมองใหม่ลูก เอามันสมองหมาหมาออกแล้วเอามาสมองมนุษย์ใส่บ้างดิ เอาใจหมาหมาออกแล้วเอาใจของมนุษย์ใส่บ้างดิ เข้าใจหรือยังนี่คือหลักคำสอนนะลูกนะ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ดีขนาดไหนก็ถูกด่าถูกว่าแล้วจะเกิดมาทำไม หลวงปู่ดีตามธรรมตามวินัยนะไม่ใช่ว่าหลวงปู่ดีตามความคิดของตัวเองเหมือนพวกเธอ พระเจ้าตรัสยังไงหลวงปู่เอาอย่างนั้น อย่าขุดดินดาหญ้าอย่าพักของเขียวนะลูก หลวงปู่ก็ไม่ทำ สิ่งไหนที่โลกวัชชะโลกตีเตียนมันก็ทางโลกหลวงปู่ก็ไม่ทำ ไม่เคยขับรถเล่น ไม่เคยใช้โทรศัพท์แนบหู โทรเสร็จหาคนนั้นคนนี้ ไม่เคยเล่นลิงเล่นไลน์หาคนนั้นคนนี้ เพราะถือว่า เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ มีประโยชน์นี่ทางโลกเขาเป็นอย่างนั้นทางพระไม่มีประโยชน์ อย่าจับจ่ายใช้สอยเงินทองอย่ารับเงินรับทองด้วยมือนะลูก อย่าจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนะลูกเพราะนี่คืออสรพิษหลวงปู่เชื่อบิดาหลวงปู่ ไหนล่ะหลวงปู่บาปหนักตรงไหนล่ะ ขอให้ลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วย ถ้าคิดว่า ตัวเองเป็นผู้วิเศษก็ตั้งศาสดาเองจ้ะลูก สิ่งที่ใช่กลับบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ก็บอกว่าใช่อย่างนั้นเด้อลูก ผู้ที่อวดอุตริมนุษยธรรม ก็คือผู้ที่ผิดธรรมผิดวินัยไม่ใช่เลย คนหัวน้องพระเหลืองกับตัวเองกลับว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ อยากทำอะไรก็ทำไปอยากจะกินข้าวทุกเวลาก็จะกินมีอะไรไหม มันก็เหมือนกับสุภัททปริพาชก ที่บวชตอนแก่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยที่เป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะเถระเจ้านั่นแหละไอ้พวกมันสมองหมาหมา เข้าใจยัง มหากัสสปะเถระเจ้าพระองค์ท่านไม่พูดเพราะพระศพ ยังอยู่ เมื่อประชุมเพลิงถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อย พระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงนำเรื่องของปริพาชกบวชตอนแก่ ขึ้นสู่ถ้ำกลางสงฆ์ นี่มหาเหตุมันน่ะ ทีนี้พวกเราเป็นอะไร จับจ้วงหลักธรรมหลักวินัยกลับว่าเป็นผู้พิเศษ เหยียบย่ำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กลับว่าเป็นผู้พิเศษกันเดี๋ยวลูก พวกเธอเป็นศาสนาอะไรล่ะ หนูก็จะถามพวกลูกพวกหลานทุกคนถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูป ผมสละชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยนะ ผมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะผมไม่ส่งทางใดๆเพราะยังไงผมก็ไม่เกิดอีกพระอรหันต์ผมก็ไม่เป็นพระนิพพานผมก็ไม่ไปเพราะมันไปยากพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว พระอรหันต์เป็นยังไงใครจะทราบได้ มีในตำราแล้วใครจะทราบได้พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว เมื่อพระองค์ยังอยู่คนนี้นี่พระรูปนี้เป็นพระอรหันต์นะพระรูปนี้เป็นพระนาคาพระรูปนี้เป็นสกิทาคาพระรูปนี้เป็นโสดาบันนี่ก็ยังรู้ อย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว เบื่อหน่ายต้องมาเถียงกันอยู่อย่างนี้ไม่เกิดอีกดีกว่า นี่แหละจะไปไหนรู้แก่ใจของตัวเอง เพราะมันสมองหลวงปู่ไม่ใช่มันสมองแบบหมาหมานี่ เป็นมันสมองของมนุษย์ที่เต็มภูมิแห่งความรักผู้เป็นบิดามารดา เกิดในประเทศชาติไทยก็รักชาติไทย รักศาสนารักสถาบัน เพราะมันสมองหลวงปู่เป็นมันสมองของมนุษย์ ใจของหลวงปู่เป็นใจของมนุษย์ ขอให้ลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วย อยากเกิดก็เกิดที่แล้วเขาจะว่าอะไรมันเรื่องของใครเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของหลวงปู่หลวงตารูปนี้นี่ นั่นที่เกิดเป็นหมาขี้เลี้ยนก็เกิดที่ อยากจะเกิดเป็นพวกขอทมขอทานก็เกิดอีกใครจะว่าอะไร อยากเกิดเป็นลิงเป็นข้างเกิดเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่ความพอความพึงพอใจของการของมันนี่แต่หลวงปู่ไม่เกิดอีก พอเข้าใจอย่างเนี่ย พระนิพพานหลวงปู่ก็ไม่ไปเพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่ ไม่รู้ว่าพระนิพพานเป็นยังไง พระอรหันต์หลวงปู่ก็ไม่เป็น เพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว ทั้งที่อยากจะไปพระนิพพาน อยากจะเป็นพระอรหันต์ แต่ผลสุดท้าย เมื่อพิจารณาไตร่ตรองให้มันชัดแจ้งโอ้ก็พ่อไม่อยู่แล้ว เถียงกันเฉยๆนิสัยเราก็เป็นนิสัยผู้ดีหน่อยเถียงใครไม่เป็นด่าใครไม่เป็นเพราะใจเป็นมนุษย์มันสมองเป็นมนุษย์ ถ้ามันสมองหลวงปู่เป็นหมาหลวงปู่จะด่าคนอยู่ไปกัดคนนั้นคนนี้อยู่ถ้าใจหลวงปู่เป็นหมาหลวงปู่คงจะด่าคนนั้นคนนี้ตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้อยู่แต่นี้มันสมองหลวงปู่เป็นมนุษย์ ใจหลวงปู่เป็นมนุษย์ร่างหลวงปู่เป็นมนุษย์ ยิ่งพบพุทธศาสนาบรรพชาอุปสมบทเต็มภูมิแห่งการเป็นพระเป็นสมณะ หลวงปู่จึงไม่สามารถที่จะทำลายผู้เป็นบิดาได้คือทำลายหลักธรรมหลักวินัย หลวงปู่อยู่อย่างนี้ ใครจะว่าหลวงปู่ผิดหลวงปู่ก็ฟัง หลวงปู่ไม่สนสิ่งนั้น หลวงพ่อน้อยหลงในตำรา แล้วแต่ใครจะคิด ไม่เข้าไปก้าวก่ายนานาจิตตังความคิดของใครของมัน แต่ความคิดของหลวงปู่เป็นความคิดของมนุษย์ ไม่ใช่ความคิดของหมาหมาเหมือนที่ลูกคอมเมนต์มาเข้าใจหรือยัง อยากจะเป็นมนุษย์ก็หัดฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองสิลูก ให้อยู่ในคุณศีลคุณธรรมให้รักชาติ รักศาสนาเทิดทูนสถาบัน เมื่อเราเป็นชาวพุทธพระพุทธเจ้าตรัสยังไงศึกษาให้ดีสิลูก พระแท้เป็นยังไง ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิเป็นยังไงศึกษาสิลูกแล้วปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่าเรียนปริญญา7ปริญญา8ปริญญา9แล้วทำชั่วๆเร็วๆซ้ำๆเหมือนทิศแย้มทิศอาจทิศอลงกฎอย่างนั้น ถูกต้องไหมเด้อลูก พอหลวงพูดขึ้นก็บอกว่าโอ้ส่วนที่ดีเขาก็มี เอ้าไม่เข้าไปเข้ากายนี่ แต่นี่ ศาสนานะ หลวงปู่พูดผิดตรงไหน ถ้าอยู่ทางโลกหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่นี้ศาสนาพุทธนะ เดี๋ยวนี้หลวงปู่ก็บวชแล้วเป็นพระเป็นสมณะแล้วนี่ จะให้หลวงปู่นิ่งดูดายเห็นคนฆ่าพ่อเห็นคนฆ่าบิดามารดาหลวงปู่ทนไม่ได้เพราะมันสมองหลวงปู่เป็นมนุษย์ใจหลวงปู่เป็นมนุษย์ย่อมที่จะดีใจเสียใจแห่งการเป็นมนุษย์ ย่อมที่จะรักพ่อรักแม่แห่งการเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเหมือนพวกเธอทั้งหลาย เห็นไหมสัตว์เดรัจฉาน มันก็รู้พ่อรู้แม่ช่วงที่มันเป็นเด็กโตมามันก็เอาแม่เป็นเมียมันก็เอาพ่อเป็นผัว หรือพวกเธอเป็นแบบนั้นก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่ อยากจะเกิดเป็นหมูเป็นหมาว่ามันสนุกสนาน เอาพ่อเป็นผัวก็ได้เอาแม่เป็นเมียก็ได้ก็แล้วแต่นี่ลูก ผู้ที่คอมเมนต์มานี่ก็ไปสิลูกจะเกิดเป็นหมาก็ไปสิเขาจะว่าอะไรอ่ะ มีพ่อเป็นผัวก็ได้ นั่นมีน้องเป็นผัวก็ได้ เห็นไหมล่ะมีแม่เป็นเมียก็ได้มีน้องเป็นเมียก็ได้ก็เอาสิลูกไม่ได้ว่านี่เกิดมาทีแต่พระรูปนี้ไม่เกิดอีก ไม่มีคำว่าเกิดอีกตลอดอนันตกาล พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปเพราะพระเจ้าไม่อยู่แล้ว ปฏิบัติอยู่นี่ ปฏิบัติตามหลักคำสอน ด้วยความเคารพ เป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีมันสมองเป็นมนุษย์และใจเป็นมนุษย์ แต่สำหรับพวกที่มันมีมันสมองเป็นหมาใจเป็นหมาพระรูปนี้ไม่รับ เชิญตามสบาย เข้าใจยังลูก นี้แหละฟังธรรมอย่างนี้แหละมันถึงใจดี สำหรับความคิดที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าความคิดของลูกเป็นมนุษย์หน่อยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ลูก จะรู้เขารู้เรารู้สิ่งไหนใช่ไม่ใช่รู้สิ่งไหนควรไม่ควร คงเข้าใจนะ นี่หลวงปู่ด่าใครไม่เป็นนะ แต่หลวงปู่ตอบธรรมะตามธรรมตามวินัยนั้นๆพระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาธรรมนั้น ปฏิบัติมาเห็นยังไงก็พูดให้ฟังอย่างนั้น เพื่อเป็นธรรมทาน พอหลวงปู่เป็นพระเป็นสมณะ เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า จึงไม่สามารถอวดอุตริมนุษยธรรมได้ว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ สามารถที่จะทำเครื่องรางของขลังขายยังทราบ เรื่องคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่หลวงปู่ยังทราบตามธรรมตามวินัย หลวงปู่ทราบวาระจิตของคนและเทวดาในสามแดนโลกธาตุ ตลอดพรหมโลกตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติ โดยเข้าใจอย่าง คือทราบตามธรรมตามวินัยว่า สัตว์โลกเกิดแล้วต้องตาย เห็นไหมล่ะ ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าเทวดาตลอดพรหมโลก เกิดแล้วก็ต้องตายคือสัตว์โลกที่เกิดแล้วต้องตายหมด นี่เป็นความจริง หรือจะยังไงมาค้านกันอีก หลวงปู่ก็รู้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ารู้แบบนี้ พอเกิดมาแล้วก็ตายอีกแล้วจะเกิดทำไมล่ะลูก เกิดเป็นมนุษย์ก็ตายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตายเกิดเป็นเทวดาก็ตายเกิดเป็นพรหมก็ตายเกิดไปอรูปพรหมก็ตายเท่าเก่ามัน แม้เป็นสุทธาวาส5 ชั้นพรหมสุทธาวาส5 ชั้นก็ตายเท่าเก่าแล้วจะเกิดทำไมอ่ะ นั่นชาติปิทุกขาเกิดเป็นทุกข์นั่นเชื่อผู้เป็นบิดาเพราะมันสมองหลวงปู่เป็นมันสมองของมนุษย์นี่ใจเป็นมนุษย์ด้วยพ่อพูดยังไงก็เชื่อตามนั้น หลวงปู่เคารพผู้เป็นบิดา เคารพผู้เป็นมารดาคือพระพุทธเจ้า เพราะว่าหลวงปู่เป็นมนุษย์ มันสมองก็เป็นมนุษย์ใจก็เป็นมนุษย์ ถ้าลูกไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็แล้วแต่ ก็แสดงว่า ใจของลูกเป็นหมา มันสมองเป็นหมาก็คือจบตรงนั้น หาความเคารพในผู้เป็นบิดามารดาไม่มี แต่หลวงปู่นี้ยอมตายแล้ว พ่อว่ายังไงก็เอาตามนั้นนี่คือมนุษย์ ดูพระอานนท์ที่ พระเทวทัตปล่อยช้างนาลาคิริงเห็นไหมพระเทวทัตนั่น ใจไม่ใช่มนุษย์จิตไม่ใช่มนุษย์ เห็นไหมล่ะ ปล่อยช้างนาลาคิริงเพื่อปิดชีพสมณะโคดมพุทธเจ้า เห็นไหมล่ะพระอานนท์นี่ จิตเป็นมนุษย์ ใจเป็นมนุษย์มันสมองเป็นมนุษย์วิ่งขวางเลยใครจะฆ่าพ่อกูกูขอตายก่อนนั่น เดี๋ยวยังไง ไปเรียนไหมลูก เรียนให้มันจบซะก่อน ใจจึงจะได้เป็นมนุษย์ มันสมองจึงจะได้เป็นมนุษย์ คอมเมนต์ด่าตัวเองนะลูกไม่ต้องคอมเมนต์ด่าพระรูปนี้หรอก เพราะพระรูปนี้ไม่ได้สนใจกับใครจะด่าใครจะว่า ใครจะตำหนิติเตียนเพราะเชื่อผู้เป็นบิดาโดยถ่ายเดียว มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้ากับธรรมกับวินัยแล้วหลวงปู่ไม่ได้มอบกายถวายชีวิตกับพวกลูกพวกหลานที่มันสมองเป็นหมาหมาใจเป็นหมาหมาแบบนี้ เข้าใจยัง อยากเป็นมนุษย์ก็ปรับเนื้อปรับตัวใหม่สิลูก หรือปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเล ลูกจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เต็มภูมินะขอโมทนาลูกสาธุลูก